สวัสดีครับผมแทนแทนแทนวันนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่กันบนห้องอนุบาลเด็กน้อยลูกหมาของเราแบบนี้นะครับจะบอกว่าน่ารักมากคือทุกคน มีเป็นร้อย อยู่ในนี้ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นขี้เซาสีขาวสีส้มแบล็คแทนสีสารพัดสีนี่อยู่ใน ต่อหน้าทุกคนแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ครับผมเราแบบว่า จะได้ลงไปไว้ในช่องทางต่างๆของเราว่าเรามีน้องหมาที่เกิดใหม่เนี่ยเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับที่อยากจะมาชมเด็กๆนะครับผมฟาร์ม Heropom เป็นฟาร์มที่มีน้องหมาให้เลือกได้เยอะที่สุดแล้วแหละในเมืองไทยและมีแต่สายเลือดดีทั้งนั้นนะสายเลือดแชมป์ประกวดทั้งนั้นแล้วดูฝั่งนี้เหมือนหนูเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะน่ารักมากนี่คือบรรยากาศนะครับการเลี้ยงดูเด็กๆของเรานะครับบนฟูกนุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่ก็จะมีพี่เอื้อยอย่างงี้คอยป้อนนมคอยดูแลดูดื้อมากลูกสไปดื้อสุดแล้ววิ่งมุดไปด้วยนี่แก๊งสีขาวจ้าเธอจ้า แก๊งสีขาวหน้าตาน่ารักมาก หน้าตาตะมุตะมิเลยดูดิเป็น generation เป็นรุ่นเป็นแบบว่าอยู่ในกรุงในบล็อกโอ้ยดูดิดูดิดูดิดูแต่ละคนสิ หน้าคือบล็อกนี้หมดเลยอ่ะหน้าแบบจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มหน้าเล็กๆแบบเนี้ย น่ารักอ่ะ น่ารักไม่ไหวแล้ว บอกไม่ถูกเลย มันน่ารักจริงๆนะครับเด็กๆน้อยๆดูนี่อันนี้แก๊งพี่น้องกัน สีนี้พี่น้องกันพี่น้องกันแก๊งเดียวกัน มันดูความแบบว่าความที่เขาน่ารักเนาะเราก็จะหลงไหลคลั่งไคล้ นี่มันตัวเตรียมเซตนี้น่าสวยจังเลยอ่ะไปเซตนี้เป็นเซตเดียวกันเหรอ จาขอบเหรอ เซตจาขอบ เซตรูปป้าป้าจาขอบกับคุณแม่ที่นำเข้ามาดูสิเนี่ยเซตเนี้ย หน้าแบบหน้าสั้นๆบล็อกเดียวกันหมดเลยนะยื่นให้ดูเลย ยื่นให้ดูเลย อันนี้สวยกว่าของสไปอีก เพราะว่าตัวสั้นเห็นไหมตัวสั้นๆหน้าบล็อกหน้าจิ๊ก บล็อกเดียวกันเลยอ่ะทุกคนแล้วหน้ามาดูฝั่งนี้ก็ยังบล็อกเดียวกันนี่อยากจะให้เรียง plan ก็โอ้โหอยากให้เห็นครบทุกตัวจริงๆอยากให้ได้ให้ทุกคนมาสัมผัสได้เหมือนเรามากเลย อวดหน่อยอยากอวดลูก
สามตัวของนั่นคือจมูกดำตัวนะ
ๆนี่ เดี๋ยวนี้ก็ดำของพี่เดี๋ยวของพี่ก็ดำแหมมีการขิงด้วยว่าของสไปดำแล้วดูสิ เนี่ย ตัวเล็กๆน่ารักมาก love ทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากมาชมน้องๆนะลาดพร้าว101ซอย46เซตนี้ก็น้องๆจะพร้อมย้ายบ้านตอน2เดือนนะครับ2เดือนก็พร้อมย้ายบ้านวัคซีนและพร้อมย้ายบ้านนะคะคนนี้อยู่กับเพื่อนสิลูกอยู่กับเพื่อนสิลูกออกมาทำไมคะออกมาทำไมคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูความน่ารักแล้วกันเนาะเห็นเราพูดเยอะแต่ว่าไม่เห็นความน่ารักก็ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวจะให้แพนชมความน่ารักของน้องๆน่ารักมากก็ หน้าตาดีไงจมูกดูสันเป็นคม อะไรละดูสิเดี๋ยวแต่ละคนน่ารักมากน่ารักมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเราด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับที่ฟาร์ม Heropom ของเราก็จะมีภาพบรรยากาศความน่ารักแบบนี้มาให้ชมกันตึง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  ติ๊กต๊อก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  น่ารักอ่ะยิ่งสีขาวยิ่งดูดิตัวเท่ากำปั้นกำปั้นแบบตัวสั้นๆอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะแล้วดูอ้อนทำไมลูกโอ้ยอ้อนจังเลยค่ะ อยากไปเดินเล่นเหรอคะไปเดินเล่นกับเขา ไปเดินเล่นกับเขามาเดินเล่นกับเขามาเดินเล่นเด็กเดินเล่นเด็กเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น โอเคนะครับวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ไว้ให้ชมกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับส่วนท้ายคลิปก็เดี๋ยวมีการแพลนภาพให้ได้ชมกับความน่ารักต่อสักนิดนึงนะครับวันนี้ลากันไปแล้วนะครับกับห้องนี้แทนแทนแทนบ๊ายบาย